สำหรับวันนี้ใครที่อยากรู้ว่าแอปที่สามารถ retouch ได้ราคาหลักล้านเนี่ย แต่ว่าราคาของน้องเนี่ยน่ารักมาก ราคาหลักสิบ เราจะมาแนะนำในคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมีสอนแต่งด้วย ที่เราระบายใกล้ๆนั้นนะสามารถเอาเมนูนี้มา retouch ตรงใบหน้าของเราไปแบบอู้เวทมนต์อะไรอย่างนี้ตอนเราต้องการให้รูปภาพตรงไหนเนี่ยเหมือนกับตรงที่เรายิงอ่ะเราสามารถระบายอย่างนี้ แล้วรูปก็จะอู้พอเราได้แบบนี้ทุกคนดู แค่เราเอาสีขาวลงเห็นไหมมันจะดูพาสเทลมากขึ้น สวัสดีครับทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Touch p i t o อีกแล้วนะคะ ใครที่กำลังมองหาแอปน่ารักน่ารักไว้ติดเครื่อง ราคาน้องเนี่ยน่ารักมาก ก็คือแอป Retouch นั่นเอง ราคา 59 บาทเองทุกคนสามารถไปโหลดได้เลยใน App Store นะครับทุกคน ซึ่งวันนี้เราแต่งตัวแบบนี้ไม่ต้องสงสัยเลย ดูจากหน้า IG ของเราก็คือเซตนี้ครับทุกคน เดี๋ยวเราจะขึ้นไว้ให้ตรงนี้ เราจะเอารูปนี้แหละมาเป็นตัวอย่างในการทำแอป Retouch นั่นเองนะครับ ทุกคนสามารถติดตามชมได้เลยต่อไปนี้ โอเค เรามาที่หน้าแอปเสร็จแล้วนะครับ เราเจอหน้าแอปแบบนี้เรากดที่อัลบั้มได้เลย แล้วเราก็ไปที่รูปที่เราต้องการจะ retouch แล้วเราจะมาแนะนำเมนูทั้งหมด 4 เมนูนะครับ เมนูแรกก็คือ Object Removal เราสามารถระบายได้เลย แล้วเรากด go แล้วตรงที่เราระบายเนี่ย สีเขียวๆเนี่ยมันจะหายไป แต่ที่เราระบายให้ดูแบบ เป็นน้ำก่อน แล้วก็อันนี้วงกลมเนี่ยมันจะเป็น lasso ใช่ไหม เราสามารถวงกลมตรงนี้ อ่ะมันจะขึ้นสีเขียวเราก็กด go มันจะหายไปเหมือนกัน จะคล้ายๆกันนะครับ ก็อันที่ 2 ก็คือ Quick Repair นะครับ เราสามารถเอาเมนูนี้มา retouch ตรงใบหน้าของเราที่เราแบบอุ๊ยมันไม่เนียนเลยอะเราแค่ระบายเราก็ปล่อยให้แอปอะทำการ retouch แบบอัตโนมัติได้เลยนะครับ แล้วก็ตรงจุดๆวงกลมวงกลมเนี่ย เราสามารถกดจุดแค่กดปุ๊บเดียว แล้วสิวตรงนั้นก็จะหายไปนะครับ ต่อไปจะมาที่เมนู Line Removal นะครับทุกคน เราสามารถระบายแบบเป็นเส้นปึ๊บ แล้วมันจะสุ่มหาเส้นที่เราระบายใกล้ๆนั้นอะหายไปแบบอู้เวทมนต์อะไรอย่างนี้ ต่อไปนะครับก็คือเมนู clone stamp นะครับก็เราสามารถยิงมันจะเป็นลูกศรแบบนี้ใช่ไหม แล้วเราต้องการให้รูปภาพตรงไหนเนี่ยเหมือนกับตรงที่เรายิงอ่ะเราสามารถระบายอย่างนี้อ่ะต่อไปเราจะมาเริ่ม retouch โดยการใช้คำสั่งนี้ก่อนคำสั่งแรกเลย Object Removal นะครับก็เราจะระบายตรงที่เราไม่ต้องการเราระบายไปเลย โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะไป retouch ในของเมนูนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาอีกรอบหนึ่ง โอเค เรา retouch เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะเปลี่ยนคำสั่ง line removal ก่อนนะครับ เราก็จะโยงเส้นที่เราไม่เอาก็โยงไปเลย โอเค พอเราโยงเป็นเส้นพวกนี้ออกไปแบบปุ๊บปั๊บเสร็จแล้วอะปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแค่นี้ก็สวยแล้ว แต่ว่าเรายังไม่พอทุกคน เราต้องมาปลูกหญ้าให้แบบพื้นดินที่แห้งๆตรงนี้ให้ได้นะทุกคน อย่างแรกเราไปที่ยิงปืนก่อนอะยิงปืนเสร็จ แล้วเราก็ระบายไปเลย โอเค พอเราปลูกหญ้าเสร็จแล้วรูปก็จะอู้ นี่คือการ retouch แบบง่ายๆที่เราสามารถแต่งได้โดยในมือถือก็คือแอป Retouch นะครับ เสร็จแล้วเราก็กดลูกศรชี้ออกแล้วก็ Save as Copy ได้เลย ทุกคนเราจะแต่งรูปแค่ retouch อย่างเดียวไม่ได้ เราต้องหาองค์ประกอบอื่น เพื่อที่จะทำให้รูปของเราเนี่ยดู smooth ดูมีสีสันอะไรมากขึ้น ซึ่งเราเคยแต่งรูปลงไปแล้ว ก็คือมันจะเป็นพื้นฐานนะครับที่สอนแต่งรูปของแอปนั้นๆไปแล้ว แต่วันนี้เราจะมาใช้แอปที่ 2 ก็คือ Snapseed เรากดบวกได้เลยปลดอุปกรณ์ อัลบั้มล่าสุด แล้วก็รูปที่เรา retouch เมื่อกี้ เราก็จะมาเริ่มที่เครื่องมือนะครับ แล้วก็ปรับเฉพาะส่วน ติ๊กตรงพื้นนี้ พื้นนี้มันดูหยาบมากเลย เราต้องปรับหน้าพื้นให้มันเรียบหน่อย เราก็กดโครงสร้างลง ทุกคนดู ต่อไปตรงกำแพงนี้มันไม่ smooth กดลงอีก ตรงนี้ก็ยังไม่ smooth กดลงก็คงดึงโครงสร้างลง แค่นี้ทุกคนแอป Snapseed เราจะไม่ทำอะไรมาก เรากดส่งออกไปเลยนะครับที่เราจะมาแต่งรูปของเซตนี้นะครับ เราก็จะไปที่แอป Lightroom ก่อน กดบวกจากม้วนฟิล์ม เราก็จะได้รูปที่เราปรับหน้าพื้นจาก Snapseed เมื่อกี้เรามาเริ่มที่แสง เพิ่มแสงขึ้นนิดนึง เพิ่ม contrast ไฮไลท์ดึงลงนิดนึง เงาดึงขึ้น สีขาวดึงลงให้หมด โอเค พอเราได้แบบนี้ทุกคนดู แค่เราเอาสีขาวลงเห็นไหม มันจะดูพาสเทลมากขึ้น ถ้าใครอยากดูแบบละเอียดต้องไปดูคลิปแรกนะครับ อันต่อไปเราจะไปที่สี เราจะมาเพิ่มความสดของสีเลย แบบนี้มันดูเวอร์ใช่ไหม ไม่เป็นไร เราไปที่ความอิ่มของสีปรับลง แค่นี้แล้วก็ไปที่ตัว mix สี ตัว mix สีนะครับ ก็คือสีแดงเนี่ยจะเป็นตรงสีปากนะ แล้วก็ปรับลง ใส่ลิปแล้วหนึ่ง และเห็นไหมว่าหน้ามันหมองใช่ไหมทุกคน หน้าหมองไม่ได้เลย ต้องให้หน้ามีออร่า เราก็ปรับความสว่างตรงสีส้ม ก็จะทำให้หน้าเราแบบวิ้งวังขึ้น ต่อไปสีเหลืองนะคะ เราดูตรงแสง โอเค มันเป็นตรงแสงใช่ไหม เราก็ปรับ แสงให้มันดูสีส้มขึ้นมานิดนึง แค่นี้ สีเขียวแบบนี้หญ้าตายแบบนี้โอเคหญ้าปลูกใหม่ ใครที่อยากให้มันดูแบบดูเวอร์วัง ดูท้องฟ้าแบบท้องฟ้าในจินตนาการ ปรับไปเลย ปรับให้แบบเป็นบวกไปเลย ก็จะเป็นท้องฟ้าสีม่วง แต่ว่าเราไม่ขนาดนั้น เราต้องการแบบความ natural ความธรรมชาติ แล้วก็แบบแค่นี้ ต่อไปไปที่เอฟเฟกต์เราปรับพื้นผิวลง แล้วก็ปรับความชัดขึ้น ก็ไปที่รายละเอียดความคมชัด เอาปรับขึ้นเหมือนเดิมเพราะว่าจะทำให้รูปนั้นชัด รัศมีเอาลงนะคะ แล้วก็รายละเอียดเอาลง เพื่อที่จะไม่ให้รูปมันหยาบเกินไป แค่นี้แล้วอันสุดท้ายทุกคนขาดไม่ได้เลยเวลาเราจะโพสต์รูปลง IG เนี่ย เราต้องให้สัดส่วนของรูปเนี่ยเป็น 4:5 กดเช็คถูกแค่นี้ กดเช็คถูกอีกรอบนึง กด Export ได้เลย แค่นี้ครับทุกคน โอเคครับจบไปแล้วสำหรับการแต่งรูปโดยการใช้แอปน้อง Retouch ใครที่ยังแต่งไม่เป็นสามารถคอมเมนต์ถามเราได้นะ และใครที่แต่งเป็นแล้วหรือมีแอปอะไรมาแนะนำเนี่ย สามารถแนะนำเราได้เพื่อที่เราจะเอาไปปรับใช้นะครับ แล้วใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe หรือกดกระดิ่งเนี่ย ไปกดเลยนะทุกคน เพื่อที่ว่าจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปสำหรับวันนี้เราขอฝาก Touch P TOH ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยนะครับบาย